วันอังคารที่ 24 ก็จะเจอพลังพี่น้องประชาชนทั้งหลายล้อมทำเนียบทันที ดังนั้น สิ่งที่พี่น้องประชาชน ออกมายืนยันที่นี่ คือการแสดงพลังของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ไม่ลงนะครับในช่องทางที่3
ผมรู้ว่าพี่น้องประชาชนอึดอัด
ไม่ได้ปิดการจราจร
เมื่อได้ยินเสียงที่สนทนาขายชาติขายแผ่นดินไปแล้ว
กิจกรรม
พี่น้องหลายท่านรู้สึกอึดอัด
การทำกิจกรรมได้รู้
คนประเทศไทยเงินความรักประเทศไทยไปขายให้กัมพูชาในขณะที่ชายแดนยังตึงเครียดกัมพูชาลุกขึ้นทางทหารหมายจะเอาแผ่นดินไทยแต่นายกรัฐมนตรีไทยกลับพร้อมยกทุกอย่างให้กัมพูชาคนเช่นนี้ไม่ควรอยู่ในแผ่นดินไทยแม้แต่วันเดียวใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับ วันนี้เรามาร่วมกันหลายท่านหลายคณะ แล้วจะมาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง
ไล่อุ๊งอิ๊งแพทองธารยัง แบบจริงจังนะครับ มาดีแล้ว นะครับมากันหลายภาคส่วนนะครับ งานของพรรคเพื่อไทยนำโดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวของก็แพงปากท้องของพ่อแม่